หรูหราไม่เบา เป็กกี้ ศรีธัญญา เผยมุมสุดอลังบ้านหลังใหม่เห็นแล้วร้องว้าว ออกมาอัปเดตภาพบ้านหลังใหม่ให้ได้เห็นกันอยู่เรื่อยๆ สำหรับพิธีกรสาวสายฮาอย่างเป็กกี้ ศรีธัญญา ที่เธอนั้นทุ่มเทสร้างบ้านหลังนี้ด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง แถมบ้านใหม่ยังมีมุมเจ๋งๆให้ได้ชม บอกเลยว่าอลังการสุดๆ ล่าสุดเป็กกี้ได้ออกมาอัปเดตภาพบ้านอีกครั้ง ซึ่งเป็นมุมสระว่ายน้ำใต้กระจกสกายวอล์กที่ตอนนี้ยังไม่เสร็จดี โดยโพสต์ระบุแคปชั่นว่ายังไม่เสร็จยังสวยขนาดนี้ #ชื่นใจนะคะ ที่อยู่ในสระไม่ใช่น้ำนะคะ หยาดเหงื่อของเรา โดยก่อนหน้านี้เป็กกี้ได้อัปเดตในส่วนของสระว่ายน้ำให้ได้ชมกันไปแล้ว ซึ่งเป็กกี้ใช้ระบบน้ำแร่ สีน้ำสวยถูกใจที่สุดเลย เพราะเป็นสีทะเลเมดิเตอร์เรเนียน คอมเมนต์บางส่วนอย่างเช่น มันจะเค็มไหมครับ สวยมากครับ คืนเท่าไหร่แม่จะไปพัก แจ่มเลยครับ สวยมากครับ Crazy ฟุดๆ รางวัลชีวิต รอปาร์ตี้เปิดบ้านค่ะ ชื่นใจแทนค่ะ เก่งมากๆ